สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านอีสานที่อยู่ติดกับพระบรมธาตุนาดูนค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเข้าชมภายในพิพิธภัณฑ์กันค่ะ ค่ะและพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานนะคะ จะตั้งอยู่ในสถานีวิจัยวลัยรุกขเวชค่ะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์บ้านอีสานเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล อนุรักษ์ และจัดแสดงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอีสาน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำสารคดีเกี่ยวกับพระบรมธาตุนาดูนและพิพิธภัณฑ์อีสานค่ะ
นาดูนเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประวัติอันยาวนาน โดยบริเวณ ของอำเภอนาดูน
อย่าเขินเวลาได้ยินคำใช้ใช้ อย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้ คนที่เป็นอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย
นาดูนเป็นแลนด์มาร์คของชาวนาดูน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวมากมาย
มีผู้คนมากราบไหว้และนักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยว
พวกเราขอจบการทำสารคดีเกี่ยวกับพระธาตุนาดูนและพิพิธภัณฑ์บ้านอีสาน
แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าเขินเวลาได้